ด่าทอชาวบ้านเขาโดยใช้แอคหลุม ก็คือแอคเขาปลอมด่าทุกวัน ผมเองก็โดนอยู่นะผมก็นะก็ให้ตำรวจเขาดูแลอยู่ ไปแจ้งความไว้เดี๋ยวตำรวจเขารวบรวมหลักฐานนะครับ หลายๆคนก็คิดว่าแอคหลุมจับไม่ได้นะครับทุกวันนี้ตำรวจไทยมีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย ที่สามารถจะจับแอคหลุมได้ผมก็มีดำเนินคดีอยู่รายหนึ่ง เนี่ยเป็นเจ้าของเพจเนี่ยแล้วก็ด่าทอชาวบ้าน ด่าเขาเป็นเมียน้อยบ้างด่าเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรนะรับจ้างด่ารับจ้างอะไรต่างๆเนี่ย ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว นะครับหลายสิบกรรมเลยแล้วก็ศาลประทับรับฟ้องคดีมีมูลแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ไปด่าทุกวันเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งก็เสร็จ นะผมเองก็โดนอยู่แต่ผมก็ให้ลูกน้องรวบรวมแล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งให้ตำรวจไป ทำเงียบๆนะทำเงียบๆเดี๋ยวก็เสร็จนะเพราะนั้นก็อย่าไปปีใหม่แล้วอย่าไปด่าทอใครแล้วเอาเป็นว่าเอาสร้างสรรค์ วิพากษ์วิจารณ์สร้างสรรค์ภาษากฎหมายเรียกว่า ติชมโดยสุจริต นะบางคนไม่เข้าใจคำว่าสุจริตคืออะไร สุจริตก็คือ ไม่มีอคติก็กลางๆไป นะครับ นะกลางๆไปนะครับ นะฮะครับ นะครับ นะครับ นะสุจริตนะบางคนไม่เข้าใจคำว่าสุจริตคือ กลางๆอาจจะมีอคติบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องไม่ใช่ลักษณะเป็นการเสกสรรปั้นแต่ง นะเราเรียนกฎหมายกันยามเช้านะ เวลาท่านจะวิพากษ์วิจารณ์ใครเนี่ยท่านวิจารณ์ลักษณะอย่าไปเสกสรรไปปั้นแต่ง นะเสกสรรปั้นแต่ง เสกสรรปั้นแต่งคือสร้างเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายเขา นะครับสร้างเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายเขาอันนี้มีความผิดเขาไม่เรียกว่าติชมโดยสุจริตนะเพราะฉะนั้นใครจะเอาไปพาดหัวไปตั้งทำคลิปนะ ทำคลิปว่าติชมโดยสุจริต นะ คือไม่เสกสรรปั้นแต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายชาวบ้านครับ วิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นไปตาม ข้อเท็จจริง วิจารณ์ฝ่ายค้านวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยเต็มที่เลย แต่ถ้าเกิดแบบกรณีของคุณทักษิณที่เขามอบให้ทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ไปยืนแถลงข่าวเขาที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญ นะครับบอกเขาล้มล้างการปกครองอะไรนะครับอันนั้นเขาก็ต้องไปแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้อง กรณีคุณทักษิณจำได้ไหม นะครับสัญญาณไม่ค่อยดีนะโอเคมาแล้วอันนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็มอบให้ทนายไปแจ้งความเขามองว่าการไปยืนยันข้อเท็จจริงว่าเขาเนี่ยล้มล้างการปกครองเนี่ย นะ เป็นการใส่ความเขาเพราะเขาไม่ได้ล้มล้างเพราะข้อเท็จจริงปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับคำร้องที่ไปร้องว่าเขาล้มล้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะ นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ติชมโดยสุจริตก็คือติชมไปตามเนื้อผ้า ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ นะเข้าใจนะ ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ นะไปแต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายเขาเงี้ยซวย
การรัฐบาล
นะครับนะไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็ติชมโดยสุจริตก็คือติชมไปตามเนื้อผ้า
นะ ครับถ้าติชมโดยสุจริตไม่เป็นไรอย่างวิจารณ์คุณทักษิณวิจารณ์นโยบายรัฐบาล นะทำงานไม่ได้เรื่องไม่มีผลงานดีแต่พูด นะใช้ปากทำงานน้ำลายทำงานเนี่ยเราพูดเต็มที่เลยไม่มีความผิดเลยนะบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ใช้น้ำลายทำงานไม่มีผลงานดีแต่พูดดีแต่โม้ นะนโยบายสร้างภาพนโยบายสร้างคอนเทนต์เนี่ยเราวิจารณ์ได้เต็มที่ นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริง นะครับพี่น้องประชาชนสามารถติชมรัฐบาล นะครับและคำพิพากษาของศาลฎีกาปี 67 การวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสำคัญเช่นปลัดกระทรวง ศาลฎีกาตัดสินว่าวิพากษ์วิจารณ์คนนี้จะมาเป็นปลัดกระทรวง แต่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเขาบอกเอ้าไอ้คนนี้เคยโดนสอบนี่ทุจริตนี่ เอารถหลวงไปใช้ส่วนตัวอย่างเงี้ยนะประวัติไม่ดี นะครับนะเป็นคนไม่ดีอันเนี้ยมีปัญหาด้านคุณธรรมศีลธรรมมีปัญหาด้านความรู้ความสามารถมีปัญหาด้านประสบการณ์ มีปัญหาเรื่อง <coughs> ความโปร่งใสเอารถราชการไปใช้ส่วนตัว นะครับนะมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้รับเหมาอะไรต่างๆเราวิจารณ์ได้เลยก็ปรากฏคดีนั้น ปลัดกระทรวง นะปลัดกระทรวงก็เลยไปฟ้องว่าคนที่วิจารณ์เนี่ยไปวิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับเขาโดนสอบสวนเรื่องคดีทุจริต <coughs> ซึ่งเป็นเรื่องจริงผิดถูกไม่รู้แต่เราสามารถวิจารณ์เอ้ยไอคนนี้มีประวัติเนี่ย ไปแต่งตั้งมันได้ไงให้มันเป็นอธิบดีให้มันเป็นปลัดกระทรวงทั้งเรื่องยังคาอยู่ที่ปปชเลย นะครับเรื่องยังคาอยู่ที่ปปชอย่างเงี้ยเราพูดได้ก็ไม่เป็นไรมันเรื่องจริง อะไรที่เป็นเรื่องเราวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะครับเนี่ยเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยเปิดการมองเห็นด้วย นะครับรายการแบบนี้ดูไว้มันจะได้ความรู้เนี่ยเขาเรียกเป็นวิจารณ์ไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ เนี่ยคำว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือ สิ่งที่เราเห็นได้ยินมากับ ได้เห็นกับตาได้ยินกับหูเนี่ยนะครับเนี่ยเรียกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏ นะครับเรามีพยานหลักฐานเรามีพฤติการอะไรที่เราให้เชื่อเช่นเราไปร้องเรียนเนี่ยเราทำได้ แต่ทุกวันนี้มันมีนักร้องเรียนที่มันรับจ้างร้องเรียน นะครับรับจ้างร้องเรียนอย่างที่คุณทักษิณบอกอะ อาชีพไม่มี แต่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมีรายได้นะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ ไม่มีอาชีพ รับจ้างร้องเรียนอย่างเดียว บางคนก็อ้างช่วยเหลือประชาชน7 วันไม่ต้องทำมาหากินเลย นะครับนะวันๆเดินสายไปนู่นไปนี่ไปอะไรต่างๆร้องเรียนทุกวันร้องเรียนตำรวจร้องเรียน หน่วยงานราชการ7 วัน 7 วันเลยครับ <coughs> ไม่เคยทำงานอะไรของตัวเองเลยไปไหนมาไหนออกทีวีทุกวัน ไอ้พวกนี้ก็น่าสงสัยนะ ว่าเขาเอาเงินจากไหนมาใช้ในเมื่อ7 วันเนี่ยเขาก็แบบ ร้องเรียนคนนั้นร้องเรียนคนนี้พวกนักร้องแบบนี้ก็มีอย่างที่คุณทักษิณว่ามีนะ วันๆไม่ทำอะไรร้องเรียนอย่างเดียว ยุบพรรคอย่างเดียวไอ้พวกนี้ก็มีนะครับนักร้องก็มี2แบบ แบบที่ร้องเรียนเพื่อชาติเพื่อส่วนรวมเพื่อประโยชน์ของประชาชนก็มี กับไอ้น้องร้องเรียนเพื่อจะตบทรัพย์เขาก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวไปร้องเรียนโดยปราศจากมูลความจริง แต่งเรื่องขึ้นมาเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นกรณีที่แจ้งความเท็จ <coughs> นะเวลาเราไปแจ้งความเท็จอะไรต่างๆเนี่ย มันจะผิดทั้งแจ้งความเท็จผิดทั้งหมิ่นประมาท โดน2 ดอก เข้าใจนะครับพี่น้องประชาชนนะโดน2 ดอกเลย นะครับนะแจ้งความเท็จด้วยหมิ่นประมาทด้วยโดน2 ดอก นะครับแต่ถ้าเกิดเราแจ้งความร้องเรียนไปตามข้อเท็จจริงไม่เป็นไร นะหวังผลตามปกติให้ดำเนินการตามกฎหมาย เวลาเราจะไปร้องเรียนใครเนี่ย นะครับเราจะต้องร้องเรียนเฉพาะสิ่งที่เราเห็นได้ยินมา อย่าไปเสกสรรปั้นแต่งอย่าไปทำอะไรต่างๆตอนนี้ข่าวทางสื่อมวลชนเนี่ยนะข่าวปลอมเต็มเลย อย่างเมื่อวานนี้ก็มี ทนายความคนหนึ่งอยู่ดีๆก็โพสต์มา เหมือนกับลูกความตัวเอง นะหนึ่งในบอสดิไอคอนบอสดาราคนหนึ่ง ได้รับการปล่อยตัวแล้ว ในวงเงิน 500,000 บาทโพสต์ขึ้นมานะครับข้อเท็จจริงปรากฏในภายหลังปรากฏว่าทนายความของบอสพอลทนายวิทูลบอกไม่เป็นความจริงเลย คราวที่แล้วยื่น2 ล้านศาลยังไม่ ให้ประกันเลย และนี่จะมายื่นแค่ 500,000 นะศาลจะให้ประกันได้อย่างไร เนี่ยเวลาเราติดตามข่าวสารเนี่ยมันก็เนี่ยทนายความแบบนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะ คุณไปโพสต์ได้ไงในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงคุณไปโพสต์ว่าไงทำให้สังคม เข้าใจว่า นะบอสคนหนึ่งที่เป็นดารา ได้รับการประกันตัวแล้ว ทั้งๆที่เป็นความเท็จ นะพอมีข่าวปลอมขึ้นมาปุ๊บโอ้โหสื่อเอามาเล่นกันใหญ่เลยขยายผลกันใหญ่โอ้โหผมเปิดไปช่องไหนนะ เปิดไปเพจไหนก็มีเลยครับ บอสคนหนึ่งในดิไอคอนได้รับการประกันตัวแล้ว นะครับ นะสื่อก็ไปงับข่าวมานะสื่อไทยเนี่ยก็ควรจะต้องตรวจสอบ เพราะเราเป็นสื่อสารมวลชนเราต้องเป็นตะแกรงคอยร่อน ข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวที่มาจากเพจปลอมแอคหลุมต่างๆเนี่ยไม่ควรเอามาเล่นต่อ นะมันไม่มีข้อเท็จจริงจริงอ่ะมันเหมือนกับไปสร้างเรื่องขึ้นมานะพอเพจปลอมสร้างเรื่องมาเสร็จสื่อมวลชนไทยก็งับมาเล่นต่อ ทั้งที่เรื่องไม่เป็นความจริง นะสุดท้ายทนายวิทูลทนายของบอสพอบอกว่าไม่จริง นะครับไม่จริงนะครับคราวที่แล้ว2 ล้านศาลไม่ให้คราวนี้ 500,000 จะให้อย่างไรเพราะนั้นถ้าเราติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่ามันไม่สมเหตุสมผล ยื่นเงินสดไป2 ล้านศาลไม่ให้ประกันตัวเพราะกลัวหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐาน การสอบสวนไม่เสร็จสิ้นความเสียหายร้ายแรง นะครับพฤติการร้ายแรงความเสียหายจำนวนมาก นะเป็นคดีที่ทำเป็นขบวนการ ในเมื่อศาลสั่งขนาดนี้ จะมาลดวงเงินจาก2 ล้านเหลือ500,000มันก็ไม่น่าเชื่อถือแล้ว นะเหมือน ลดราคา2 ล้านบาทแล้วมาขาย500,000เนี่ยพี่น้องก็ต้องเอะใจแล้วต้องเอ๊ะแล้ว ต้องเอ๊ะแล้วเฮ้ยมันไม่น่าใช่นะ ทำไมราคามันจะลดลงขนาดนี้แต่ถ้าติดตามรายการของอาจารย์เดชาเนี่ยนะจะรู้เลยว่าเอ้ย มันไม่สมเหตุสมผลนะ ลดราคา2 ล้านมาขาย500,000เนี่ยเราไม่ควรซื้อแล้ว หนึ่ง ไปปล้นเข้ามาหรือเปล่า ไปลักขโมยเข้ามาหรือเปล่าหนีไฟแนนซ์หรือเปล่าแผ่นป้ายทะเบียนปลอมหรือเปล่า นะครับเห็นไหมเราต้องเอ๊ะมันไม่สมเหตุสมผล นะครับนะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่อเนี่ยข่าวปลอมเยอะ ทางแพลตฟอร์มเยอะเลยข่าวปลอม นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ว่าปีใหม่แล้วท่านอย่าไปเชื่ออะไรคนง่าย นะเชื่อพี่ อย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่าย นะครับ ฝากไว้ด้วย นะต้องเชื่ออะไรยากๆหน่อยมิจฉาชีพก็เต็มบ้านเต็มเมือง นะ ปีที่แล้วปีแห่งมิจฉาชีพ พี่น้องประชาชนโดนดูดเงินดูดทรัพย์เยอะแยะ ปลอมตัวเป็นตำรวจปลอมตัวเป็นทนายปลอมตัวเป็นศาล ปลอมตัวเป็นสรรพากร ปลอมตัวเป็นธนาคาร นะ ถึงขนาดปลอมตัวเป็นตัวเราเอง ไปปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับแล้วก็เปลี่ยน โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวอะไรต่างๆไปหลอกธนาคารหลอกนั่นหลอกนี่เพราะฉะนั้นปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะ แต่พี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารกันก็โดนหลอก บางคนเป็นนางงามเป็นดาราเป็นผู้ประกาศข่าวก็โดนหลอกไปหลายล้านนะนั่งอ่านข่าวทุกวันแต่ยังโดนหลอกเลย เป็นนางงามการศึกษาสูงๆตำแหน่งใหญ่โตแต่โดนหลอก คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงโดนหลอกโดนต้มหลงเชื่ออะไรง่าย นะบางคนก็กลัวสรรพากรเพราะอะไร เพราะมันมีแผลอยู่ไม่เคยเสียภาษี บางคนก็ได้เทาๆมาก็แล้ววันดีคืนดีเขาบอกว่าโทรมาจาก DSI โทรมาจากปปง.ก็กลัวเพราะมันมีแผลอยู่ นะ พวกดารานักร้องบางคนก็กลัว เพราะตัวเองก็เสียภาษีไม่ได้ครบถ้วน ได้เงินมาก็บางคนนะ กระจายไปตั้งบริษัทบ้างนอมินีบ้าง เอาลูกน้องอะไรต่างๆไปรับเงินแทนบ้างอะไรต่างเพราะฉะนั้นมีถ้าเกิดมีใครบอกว่าโทรมาจากสรรพากรก็เป็นไงผวา เพราะมีแผลอยู่แล้วไง พอใครมาสะกิดหน่อยก็นั่นก็ยอมโอนเงินให้ไปตรวจสอบ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้นะพี่เดย์ก็ขอเตือนนะครับอย่าเชื่อคนง่าย นะครับอย่าเชื่อคนง่ายนะครับอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะติดตามรายการแบบเนี่ยอาจารย์เดชาเนี่ยให้ความรู้ทางกฎหมายทุกวันฟังทุกวันเนี่ยจะได้รู้ว่าอย่า นะครับเนี่ยปีแห่งมิจฉาชีพผ่านไปต่อไปก็เรื่องการหลอกร่วมลงทุนเต็มไปหมด อย่างลูกหมีนี่ก็โดนคนมาหลอกร่วมลงทุนยังไม่ได้เงินแล้วผ่านมา1 ปีแล้วลูกหมีก็ยังทวงหนี้กันไม่จบ แต่ผมไม่ต้องบอกว่าลูกหนี้รายไหนเป็นใครนะครับทวงหนี้กันข้ามปียังไม่ได้เลย ขนาดลูกหมีนี่ไปสวดมนต์ข้ามปีหวังว่าจะได้หนี้คืนก็ยังไม่ได้นะ เพราะว่าลูกหนี้รายนี้ก็ ยังไม่มีเงินมาชำระหนี้ และข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าอะไร ก็เป็นหนี้หลายราย พอหนี้หลายรายเนี่ยมันก็เลยความสามารถในการหาเงินมาชำระหนี้กับภาระ หนี้มันต่างกัน นะครับมาภาระหนี้เยอะรายได้ไม่มีไม่รู้จะใช้รายไหนก่อน แล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามีอาชีพอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อชวนลงทุนนะ Forex 3D และอีกหลายอย่าง ขี้เกียจไปเอ่ยชื่อ เอาเฉพาะที่อยู่ในศาลแล้วกัน นะครับนะ นะฮะเพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่เกี่ยวกับเรื่อง <coughs> หลอกร่วมลงทุนให้ผลประโยชน์ตอบแทนเยอะๆนะครับ ให้ดอกเบี้ยเยอะๆจำพี่เดไว้เลยนะอะไรที่มันให้เยอะมากผิดปกติเนี่ยก็คือพูดง่ายๆมีคนมายืมเงินเราบอกเอาไป10%ต่อเดือนไปเลย นะแสดงให้เห็นว่าเราไม่มีโอกาสได้เงินคืน นะต้นเงินก็ไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นระวังนะฮะไอ้พวกหลอกลวงเนี่ย ใครเจออะไรก็ส่งมาเล่าฝากมาผมจะได้เล่าให้พี่น้องประชาชนเตือนภัยนะตื่นขึ้นมาเราก็เตือนภัยเลยเตือนภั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 ยกันทุกวัน นะครับนะเตือนภัยนะครับปีใหม่นะครับ อย่างโง่ นะครับ ปีใหม่อย่างโง่ นะครับนะอยากจะใช้คำนี้อย่างโง่นะครับปีที่แล้วอาจจะเสียค่าโง่ไปแล้วแต่ปีใหม่อย่างโง่ต้องฉลาด ต้องทันมิจฉาชีพ นะทันทุกอย่างนะครับนะเข้าใจนะติดตามไอ้รายการที่มีข่าวสารบ้าง ที่เป็นสาระบ้างบางคนก็เอาแต่รายการสนุกสนานเฮฮา นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฟังรายการที่มีสาระบ้าง ฟังกฎหมายฟังหมอพูด หมอก็เรื่องเกี่ยวกับรักษาสุขภาพนะฟังอะไรต่างๆที่เป็นสาระบ้าง นะครับอย่าไปฟังไอ้พวกที่ด่ากันไปด่ากันมา โอ้เดี๋ยวนี้เปิดไปช่องไหนก็ไอ้นี่ก็ด่าคุณกันนี่ป่ะไม่ต้องอะไรก็แค่ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเหยื่อยังทะเลาะกันเลย ไอ้คนนี้ก็กล่าวหาว่าไอ้คนนี้เอาเหยื่อมา เอาเหยื่อเอาศพมาหาประโยชน์รับบริจาคด่ากันไปด่ากันมาอีกคนนึงบอกว่าผมไม่ด่าคุณอะไรต่างๆนะคือ ผมดูในโซเชียลมันกลายจะมีข่าวเงี้ยคนนี้ก็ด่าคนนี้คนนี้ก็ท้าทายคนนี้ นะแน่จริงมาอย่างนั้นที่เดี๋ยวผมจะให้ทนายไปแจ้งความอีกคนนึงก็บอกว่าผมไม่ได้ด่าอะไรอะไรอะไรคือเดี๋ยวนี้สังคมมันกลายเป็นสังคมแบบปิงปอง เนี่ยเขาเรียกข่าวปิงปองคุณด่าผมกับผมด่าคุณ สื่อก็ชอบเขาด่าคุณแล้วนะคุณด่าเขายังล่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาฟ้องคุณแล้วแล้วคุณไม่ฟ้องกลับเลยหรือว่าคุณจะยอม นะก็ให้สองคนมาทะเลาะกันอันนี้ไอ้ข่าวประเภทนี้ก็พี่น้องประชาชนจะไปติดตามเยอะ นะครับนะ ครับอันนี้ก็ให้ความรู้กันในยามเช้าของปีใหม่ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับจะได้ประโยชน์นะฮะ นะฮะนะครับ เช้าเช้ามานี่ก็ ให้ความรู้ทางกฎหมายตั้งแต่เช้าเลย นะครับนะฮะเป็นประจำทุกวันเท่าที่ผมมีเวลา เดี๋ยวอาจจะจัด อีกสัก3 นาทีจะเลิกแล้ว3 นาที5 นาทีเดี๋ยวต้องไปกินข้าวแล้ว กินข้าวเสร็จเดินทางไปเที่ยวต่อ นะผมเที่ยวประเทศจีนมา จะอยู่ ประมาณ เขาเรียกอะไร5 คืนวันอะไรประมาณ6-7 วันประมาณนี้ ก็มาเที่ยวก็ดีเห็นอะไรแปลกๆวัฒนธรรมต่างกัน เราไม่ค่อยชินเลยบางทีเราไปดูรำคาญเหมือนคนไม่มีมารยาทเฉพาะบางคนนะเสียงดังมาก โอ้คุยกันเสียงดังนะครับขนาดเด็กเสิร์ฟเราไปนั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารเสียงดังคุยกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมดูแล้ววัฒนธรรมต่างกันแต่เราว่าเขาไม่ได้หรอกมันเขาเป็นอย่างนั้นมาหนึ่งเสียงดังสองอะไรสูบบุหรี่โอ้โห เด็กส่งเด็กเสิร์ฟอะไรต่างในอาคารก็สูบบุหรี่ นะสูบบุหรี่ อันนี้ก็เหมือนกันสูบบุหรี่เยอะ ในรถในลาสูบบุหรี่กันหมดอันนี้คือ ผมดูแล้วแบบ วัฒนธรรมที่แตกต่างกับเรานะไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี นะครับนอกนั้นก็คือพวกปาดหน้าแซงคิวไม่ค่อยเคารพ แซงคิวปาดหน้าไม่สนใจ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของอะไร อะไรวะ บีบแตร ตามถนนหนทางนี่ไปแล้วบีบแตรรถติดจนไปไหนไม่ได้ก็บีบแตรก็อยู่นั่นแหละเป็นเมืองไทยเนี่ยอาจจะต้องมีการลงจากรถมาแล้วก็กระทืบกันเนี่ย นะอาจจะลงจากรถมาแล้วกระทืบ ของเขานี่บีบแตรเยอะรถติดเนาะเมื่อวานเนี่ยมาดูไอ้พวก ไอ้แกะสลักน้ำแข็งสวยงามดีแกะสลักน้ำแข็งเนี่ยแต่เขาทำเอาน้ำแข็งมาแกะสลักเป็นรูปปราสาทเป็นรูปอะไรต่ออะไรรูปบ้านรูป อะไรต่ออะไรที่สวยงาม โอ้โหรถติดมันก็บีบแตรข้างหน้าก็ติดไอ้ข้างหลังก็ติดก็บีบแตรกัน โอ้อันเนี้ยผมดูแล้ววัฒนธรรมแตกเรานะแต่ผมไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีพี่น้องคิดเหมือนกัน นะครับเนี่ยก็คือสิ่งที่มันแตกต่างเราจะเห็นโอ้คนเขาเป็นแบบนี้นะ เราก็ไม่รู้ยังไง ก็ค่อยๆเรียนรู้ มาต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมจะได้เห็น แต่สิ่งที่เขาดีก็คือเรื่องความเจริญ ความเจริญในประเทศเขาเนี่ยเมืองใหญ่ๆเนี่ยเจริญกว่าไทยเยอะไทยเราสู้เขาไม่ได้ เทคโนโลยีเขาเยอะคนจีนเก่ง นะครับหลายๆเรื่องที่คนไทยสู้เขาไม่ได้เรื่องความขยัน ความคิดสร้างสรรค์เครื่องบินเขาก็มีเรือรบก็มีถนนหนทางก็ดีรถไฟฟ้าเต็มไปหมด ของเราเนี่ยรถไฟฟ้าไม่ค่อยมีนะ เรามีเงินก็เอาไปแจกแทนที่เอาไปสร้างรถไฟฟ้าถ้ามีรถไฟฟ้า ไปทั่วเนี่ยไปไหนมาไหนสะดวก นะเทคโนโลยีอะไรเขาเยอะแยะรถก็ของเขาอะไรของเขา ทุกอย่างจีนผลิตได้หมดเก่ง เรือดำน้ำก็มีอะไรก็มีนะครับอันนี้ก็ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าข้อดีเขามีแต่ว่าแล้วก็เข้าส้วมห้องน้ำนั่งยองๆแล้วก็สกปรกอันนี้ก็ มันไม่รู้ยังไงจะแก้ไขยังไงเรื่องห้องน้ำในประเทศจีน นั่งยองๆลำบากนะบางคนพอนั่งไปลุกไม่ขึ้น นะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกๆนะ นะครับก็เรียนให้ทราบว่าอากาศหนาวก็ดีนะเราบ้านเราร้อนเรามาอยู่อากาศหนาวมันก็เห็นไปอีกอย่างนะ ชีวิตเราจะได้ว่าโอ้ หิมะก็มีนะความร้อนก็มีเราจะได้เห็นหลายๆอย่างการไปเที่ยวต่างประเทศมันก็ได้ประโยชน์ตรง นะครับเข้าใจนะ นะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดย์ก็ให้ความรู้กันยามเช้านะครับ แล้วก็ใคร ผ่านมาแล้ว1 ปีเนี่ย นะครับ ปีนี้นะครับ นะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ อะไรไม่ดีทิ้งไปนะครับผ่านมาแล้วนะครับคิดแต่เรื่องดีๆนะครับ เพิ่งส่งของขวัญขอบคุณครับใครที่ส่งของขวัญอะไรมานะครับขอบคุณครับ นะครับ การนำข้อมูลเอาเป็นเท็จผิดกฎหมายนะผิดพรบคอมนะ ใครเอาข้อมูลคอมเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ผิดพรบคอมนะครับ ปีนี้ นะครับ นะฮะ สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะตื่นขึ้นมาคิดแต่เรื่องดีๆอย่าไปคิดแต่เรื่องที่ไม่ดี นะ นะครับคิดใหม่ทำใหม่ นะคิดอะไรใหม่ๆนะครับอย่างที่ผมบอกอะ ถ้าทำแบบไม่สำเร็จก็ลองทำแบบใหม่นะครับ นะฮะ นะ นะครับ นะครับนะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจ ทันไลฟ์สดบ้างไม่ทันบ้างนะครับก็ให้ความรู้นะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสงสัย น่าสนใจนะ แท็บเล็ตผมก็ไม่รู้เป็นไรนะมันสัญญาณไม่ค่อยดีอันนี้